ขอข้ามมาที่วงการนางงามกันบ้างนะคะแน่นอนว่านาทีนี้ต้องยกให้กับแอนโทเนีย โพซิลตัวแทนสาวไทย ที่บอกเลยว่าทำเอาทั่วโลกตาค้างกับรอบการประกวดชุดประจำชาติบนเวที Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ขนลุกทั้งแผ่นดินเอลซัลวาดอร์เพราะเหมือนองค์ลงแอนโทเนียค่ะ หลังจากอวดโฉมความสง่างามดุจเทพธิดานางฟ้านางสวรรค์ในชุดเทพธิดาอาณาจักรอยุธยา ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรูปปั้นพระแม่ธรณี ในช่วงยุคอยุธยาที่ สาม และ สี่ ของอาณาจักรสยาม กับรอบชุดประจำชาติ ในการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม มาร่วมส่งกำลังใจให้กับสาวแอนโทเนียคว้ามงสามได้สำเร็จค่ะ ในการประกวดรอบตัดสิน ช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าของวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ตามเวลาประเทศไทยค่ะ